สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจุฑาพาเที่ยวทิพย์นะคะ วันนี้จะมาพาทุกท่านมาดูเลขกันค่ะ จากเต่าน้อยผู้น่ารักกันนะคะ แล้วแต่ใครจะเห็นเลขค่ะ ตอนก่อนจะดูเต่าก็จะพาดูสวนสวยๆกันก่อนนะคะนี่ค่ะ ที่บ้านจุฑาเองค่ะ ก่อนจะไปดูเต่าก็จะพาทุกท่านดูดอกไม้สวยๆกันก่อนค่ะ นี่ปูเล่ค่ะ สวยมากเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นนางไหมค่ะ นางไหมก็จะสวยมากเลยนะคะ อันนี้แสงเงินแสงทองค่ะกำลังสวย บัวดินเสาไปแล้วค่ะ แล้วก็จะมีนกน้อยนำโชคค่ะ สวยดีค่ะ ก็จะมีกล้วยไม้สวยๆนะคะ ก็จะมีกล้วยไม้ค่ะ มีมะม่วง <laughs> มะม่วงดอกปุมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูเต่านำโชคกันนะคะ นี่ค่ะ เต่านำโชคค่ะตาเอตาเอ พอดีแฟนจุฑาไป พอดีเต่ามันข้ามทางมา แฟนจุฑากลัวรถเหยียบก็เลยเก็บมาค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าเต่าน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขูดเลขตรงหลังเต่ากันนะคะ แล้วแต่ดุลพินิจของใครว่าจะเห็นเลขอะไรค่ะ พอดีเกือบเต่าตัวนี้เกือบจะโดนรถเหยียบค่ะ พอดีแฟนจุฑาเห็นมา แฟนจุฑาเห็นอยู่กลางทาง ก็เลยเก็บมา เต่าตัวนี้ท่าทางจะผ่านการขูดเลขมาแล้วแน่เลย เพราะว่ามีสีออกส้มๆเต็มตัวเต่าเลยค่ะ นี่ค่ะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ <laughs> รู้นะ สงสัยน้องโดนจุดมาค่ะ ผ่านการขอเลขมาแน่เลยค่ะนี่ค่ะ จะพาทุกท่านส่องเลขแล้วแต่ใครจะเห็นเลขอะไรนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นนี้ แฟนจุฑาก็จะนำเต่าตัวนี้ไปปล่อยค่ะนี่ค่ะ เราก็จะเอาแป้งทานะคะ แล้วแต่ใครจะเห็นเลขเป็นเลขอะไรนะคะ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ดูเอาเองนะคะว่าใครจะเห็นเลขอะไรค่ะ
นั่งทำอะไร
เนี่ยค่ะ ลูบเต่าดูเลขค่ะ
ไปมาจากไหน
แล้วแต่ในดุลพินิจนะคะ
โอ้
แฟนไปเจอข้างทางมาค่ะ แล้วไปเก็บมาค่ะ
โอ้ดีเนาะ
มาดูเลขกันค่ะ แต่ใครจะเห็นเลขนะคะ นี่ค่ะ จะส่องให้ดูนะคะ เจ้าเต่าน้อยให้เลขหน่อยจ้า พาทุกท่านส่องเลขกันนะคะ แล้วแต่ใครจะเห็นเลขอะไรนะคะ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละคนนะคะ ว่าจะเห็นเลขอะไรค่ะ จ๊ะเอ๋ ออกมาแล้วค่ะ เต่าตัวนี้จะเป็นเต่าตัวเมียค่ะ ลองส่องดูนะคะ แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนนะคะ ว่าจะเป็นเลขอะไรค่ะ ว่าใครจะเห็นเป็นเลขอะไรกันค่ะ เต่านำโชคค่ะ เต่าตัวนี้ชื่อน้องโชคนะคะ สวัสดีค่ะน้องโชค โชว์ตัวหน่อยสิคะ น้องโชคคะ โชว์ตัวหน่อยค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะพาไปปล่อยแล้วนะคะ ทีนี้เราดูตัว ตรงหน้าเต่าแล้วเราดูตรงท้องของเต่าบ้างค่ะ ว่าจะมีเลขอะไรค่ะ วันนี้วันพระด้วยนะคะ เพื่อน้องโชคให้โชคค่ะ น้องโชคให้โชคเลยนะคะ ให้เห็นเป็นตัวเลขเลยค่ะ เมื่อคืนเป็นวันโกน แฟนจุฑาก็ไปเก็บมาค่ะ ส่องดูท้องกันนะคะ ว่าใครจะเห็นเป็นเลขอะไรกันค่ะ นี่ค่ะ ก็กลับมาตรงหน้าท้องของกระดองของเต่าต่อค่ะ แล้วแต่ใครจะเห็นเลขนะคะ เร็วน้องโชคโชว์ตัวหน่อยจ้า จ้าเอโชว์ตัวหน่อยค่ะ โชว์ตัวให้ผู้ชมดูหน่อยค่ะน้องโชค สวัสดีค่ะ นี่น้องโชคตาโชว์ตัวหน่อยค่ะ โชว์ตัวให้ผู้ชมเห็นหน่อยค่ะ น้องโชคแล้ว โชว์ตัวหน่อยสิคะน้องโชค น้องนำโชค โชว์ตัวหน่อยค่ะ เฮ้น้องนำโชคโชว์ตัวนะคะ น้องนำโชคขาโชว์ตัวหน่อยค่ะ โชว์ให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อยลูก เร็วๆค่ะ โชว์ให้พี่ๆทุกคนเห็นหน่อยค่ะ โชว์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเห็นหน่อยค่ะ น้องโชคขา น้องโชคขาโชว์ตัวหน่อยค่ะ น้องนำโชค น้องนำโชคโชว์ตัวหน่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปปล่อยแล้วนะคะ แล้วโชว์ตัวค่ะ น้องนำโชคก็จะขี้อายหน่อยนึงค่ะ แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนนะคะ ว่าจะเห็นเลขอะไรค่ะ ส่องให้ดูอีกทีนะคะ เร็วโชว์ตัวให้พี่เขาดูหน่อยค่ะลูก จะพามาดูท้องน้องอีกทีนึงนะคะ เผื่อใครจะเห็นเลขอะไรค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้จุฑาพาเที่ยวทิพย์ก็ฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ